สวัสดีทุกผู้ชมครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Slime Rancher นะครับ ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ เนื่องจากไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับ เป็นเกมโหลดมาใหม่ๆเลยครับ เกมมาโหลดมาใหม่ แต่ว่าตัวเกมมาเก่าแล้ว ตัวเกมมีตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ครับ ส่วนปีนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด เข้าไปแล้วนะครับ ก็เท่าไหร่ สิบเจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด สี่ปีเข้าไปแล้วครับ ก็ ก็โหลดมาปุ๊บก็มาลองดูกันเลยครับว่าดูว่ามันจะเป็นยังไงเล่น new game ด้วยกันเลยครับ ผมยังไม่ได้เข้าไปดูเลยว่าหน้าตาเป็นยังไง ที่สำคัญคือผมไม่เก่งภาษาอังกฤษ มาดูว่าจะเล่นได้หรือไม่นะครับ มา new game ด้วยกันเลยอืม game name แน่นอนครับ คือเดิมของเราโอยาซูมิ โอยาซูมิ จริงๆต้องมีนาไซด้วยครับเราหลับฝันดี แต่เราแค่โอยาซูมิก็พอ เออเลือก save icon เหรอ ระเบิด มีสีเขียวไหมอ่ามีสีโอ้มีหลายตัวด้วย โอ้เยอะแยะเลย save icon อะไรนี่ตัวอะไรนี่อะไรอันนี้ใช่ไหมอ๋อมีมีไก่โอ้โห นี่อย่าบอกนะพวกนี้คือตัวที่ต้องเจอในเกมนี้ อืมหมดแล้วเหรอ ผมชอบสีเขียวอ่ะเอาสีเขียวดีกว่าป่าดิแมวจริงแมวเมื่อกี้ก็น่าสนนะนี่อะไรไม่รู้เนี่ยอยากรู้จริงๆเลยเขียวนี่ดีกว่าครับ อ่า โอเค ตัวเขียวครับ แล้วก็อันนี้ select game mode ก็ Adventure ไปเลยนะครับ มาดูกัน เลือกหลายโหมดหลายโหมด ลองเลือก Adventure ดูกันแล้วกันไปครับผม จะเป็นยังไงเนาะคือทีแรกตั้งใจว่าจะเล่นสักแป๊บหนึ่งก่อนเนาะ แล้วค่อยมาอัดคลิป แต่คิดไปคิดมา ลุยกันเลยดีกว่า เดี๋ยวก็รู้ จะพังขนาดไหนหนึ่งพัน light year นี่คือหนึ่งร้อยพันปีแสงใช่ไหมอ่ะอ่ะไม่ทันอ่ะอ่ามาเริ่มกันเลย เดินหน้า ซ้ายอ่าถอยหลัง หน้าเดินหน้า เออ spacebar jump โอ้ shift ซ้ายนี่ทำไม่ได้วะโอ้โอ้แล้วนี่มันดูดเออเฮ้ยดูได้ด้วย นี่เหรอเฮ้ยดูดมาก็แต่คลิกซ้ายค้างเกิดเลยอ๋อยิง เอาละเอาละเอาละดูดมาครับดูดมาไว้ทำอะไรอ่ะ มันบอกให้ยิงเข้าโกโกไหน นี่เหรอโอเคโอเค ยิงไม่นี่ไงยิงโดนดาวต้องโดนดาวอ่ะโดนเข้าไปข้างในได้ไหมอะไรขึ้นอ่ะอ่าไปกด scroller scroller นี่คือเลือกหนึ่งสองสามสี่ข้างล่างนี่ <laughs> โอ้โหพอสิพอสิพอพอพอ ออกกดเลขก็ได้โถ่เอ้ย แล้วยังไงอีก ให้ไปไหนอะ ทำอะไร ภารกิจแรกเราว่าต้องให้จับไอ้ตัวนี้ไปไปโยนไว้ใน เอ้ยอะไรเอ่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกเนี่ยเนี่ยเนี่ย เอิ่มอะไรวะ เฮ้ย อะไรไม่รู้ช่างมันเถอะ ว่าขั้นแรกเราไปเก็บ เก็บเก็บดิ ในดาว เอ่อชุด เอ่อให้ชุดอ๋อให้ชุดลงอันนี้เหรอเนี่ย เป้าเป้าเขียวๆนี่อะไรนี่เหรอ ปิ้วอุ้ย ใช่เหรอ ใช่มั้งใช่ปะ ดูมันด้วย โอ้โหดูดแรงทีเดียว อุ้ยไปลง ใกล้อะจะจ่อจะจ่อ <laughs> อะไรวะ ไม่ทำอะไรเนี่ย แค่อันนี้ปะ ใช่ไหมใช่นะผมว่าใช่นะ อ๋ออันนี้เอ้เราก็โง่ตั้งนาน อ่านี่ไง เอ่อ สกอร์อะไรเนี่ย สกอร์อะไรไม่รู้ขึ้นมาครับตอนนี้ มีอะไรเยอะแยะเลยดูดิ มีเก็บเยอะแยะเลย อะไรก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยว เราไปสำรวจพื้นที่ก่อนว่ามีอะไรบ้าง บ้านของเราเหรออุ้ยอะไรเนี่ย ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง โอ้ เอ๊ะเอ๊ะแครอทดูดแครอทมา นี่ดูดแครอทแครอทนี่ นี่อ่ะ แล้ว ไอ้กินแอปเปิลเหรอ กินมานี่ เอ่อ มันจะต้องกินแครอทใช่ไหม ทดลองดิ นี่เหรอ <laughs> ไม่ใช่มั้งเอากินเว้ยเอาไปงั้นเอาไปเอาไปเอาไปหมด เออกินกินกิน เดี๋ยวมันเอาอะไรออกมาน่ะ อ๋อแล้วก็จะได้ นี่ออกมาเหรอ นี่เหรอได้นี้ใช่ไหม อ่ะ ทำไมเองไม่กินแครอท จดหมายมาครับจดหมาย อ่านยังไงอะ ไม่รู้เหมือนกันงง ตัวอะไรเนี่ย ดูดได้ด้วย นี่เนี่ยโยนไปในกรงขังกรงขังครับ อ๋อมีนี่ไงชื่อ อ่านไม่ทันช่างมัน เอาเอาเบอร์หนึ่งไป โยนใส่นี่ก่อนเมื่อกี้มันลบสิบสี่ใช่ไหม ลบอ๋อได้เงิน อ๋อไม่ใช่ลบสิ มันคือบอกว่าเงินสิบสี่บาท ได้เงินสิบสี่บาทอันนี้ลดลงอันนี้เพิ่มขึ้น อะไรวะแล้วแต่วันมั้ง อ่ะไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ โอ้วิ่งเร็ววิ่งเร็ว สำรวจพื้นที่ครับมีอะไรบ้างเอ่ย ฮึบขึ้นบนครับขึ้นบน ดูสิว่ามีอะไรบ้างโอ้กว้างขวางทีเดียว ว่าแต่ไม่ได้ทำอะไรต่อเนี่ยอันนี้คืออะไรเอ่ย นะกด E เหรอ E โอ้มีให้เลือกหลายอย่าง เราจะต้องสร้างหรือเปล่า ใช้เงินใช่ไหมใช้เงิน ใช้เงินอันนี้อะไร อ๋อสร้างกำแพงไอ้สร้างสร้างกรงข้างกรง การ์เด้นที่น่าสนน่าสน กรงเลี้ยงไก่ไหมแล้วกรงเลี้ยงไก่นี่ไซโลโอ้ อันนี้อะไรไม่รู้ สนใจสนใจการ์เด้นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไปไปไปตามหาของก่อน อันนี้น่าจะเหมือนกันนะผมว่า อ่ะโอเคกันอ่ะ ค่อยเรียนรู้ไปทีละนิดนะครับตอนนี้ เรียนรู้ไปด้วยกันครับเรียนรู้ไปด้วยกัน แต่ผมว่าผมเชื่อว่า น่าจะเก่งกว่าผมแหละใช่ไหม โยนไว้ในนี้อยู่ได้ไหมมันจะอยู่ไหม อ่ะไม่ เอาไก่ไปไหนอะ เอาเอา ไก่หายไปไหน เมื่อกี้ดูดมาไม่ใช่เหรอ ไก่ผมหายไปไหน งง อ่ะช่างมันอะไรไม่รู้ละ เจี๊ยบมานี่เดี๋ยวเจี๊ยบอันนี้อะไรเอ่ย กด E เหมือนเดิมปุ๊บ อ๋อ water tank นะครับ water tank แต่พวกนี้บินได้ แน่นอนพยาบาลนี่ power อืมอ่ะสักอย่างหนึ่งนี่แหละ ไปว่ากัน ตอนนี้เรา เอาเจ้านี่มาปล่อยก่อน เราก็เอา ทิ้งทิ้งอะไรเนี่ยทิ้งอะไร อ่าจะได้กันไปนิดหน่อย เอาเราไปสำรวจฝั่งนี้กันดูบ้างครับมีอะไรบ้างเอ่ย ตุนตุนอันนี้อะไรเอ่ย โอ้ใช้เงินเยอะเลย ก็คือจะผ่านได้ต้องใช้เงินขนาดนี้ใช่ไหมโอเคไม่ไป เพราะเราไม่มีเงิน อ่ะ คิดว่าน่าจะทั่วละ โยนไป ติดนู่นเลยอ่ะตัวนี้ตัวใหญ่คืออะไร ออฟไลน์มีออฟไลน์ด้วย ดีได้ไหม ได้ไม่ได้ อะไรวะคืออะไรเนาะ อ๋อจะต้องโยนมานี้มาออกมานี้แลกแลกได้แน่นอนชัวร์ดูก็รู้ว่าใช้แลกเอาละ นี่เรารวดแผนที่ครับวิ่ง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 ผ่านวิ่งผ่าน ทางนี้มีอะไรเอ่ยทางนี้มีอะไรเอ่ย โอ้ยเหมือนเกมทำฟาร์มเลยเนี่ยผมว่า อะไรเอ่ยโอ้เพียบเลย ดูดมา ดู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 โอ้ดูดมาเพียบเลยไปไหนลงมานี่ แหมมีการหมุนมีการหมุนการหมุนโค้งสว่าน มานี่มาให้หมดมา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 พวกเจ้าต้องมาให้หมด พวกเจ้าเป็นของข้าแล้ว นี่อะไรวะ เฮ้ย มีมีใช่ไหมมีไหมไม่เหมือนจะมีไม่มีเนี่ย เฮ้ยดูได้ เยี่ยม ไงนี่ไงโอ้มาดูได้หลายอย่างเนี่ยจริงแล้วอุ้ยนี่ไงแครอท คือเอาไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยงไอ้เจ้าพวกสแลมเอ้ยสลิมเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะสลัม L I M ลิมสเลมสลัม อุ้ยเพียบเลย อุ้ยมานี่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 หมด มานี่จ้ามานี่จ้ามานี่หมดเลยตัวนี้อะไรวะเนี่ย ดูได้ไหมไม่ได้ อู้เพียบเลยจ้าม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 า โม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  โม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  โอ้แครอทแครอทโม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  โอ้เพียบเพียบ มาแล้วแล้ว อุ้ย อืมเฮ้ยเจี๊ยบลูกเจี๊ยบ โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาเต็มมีเต็มด้วย โอ้มันเต็ม เราเอาไอ้เจ้าลูกเจี๊ยบออกไปก่อน นี่มา เอาเต็มมั้งเหรอ ไม่ได้เหรอ นึกว่าเก็บที่สีได้ไม่ได้เหรอ เอ้ย โอเคเอาเจี๊ยบมา แครอทแครอทแครอท สังเกตคือมันมีพลังชีวิตด้วยนะครับพลังชีวิตแล้วก็สตา stamina ด้วย ผมว่ามันแปลกๆล่ะมันต้องมีอะไรที่แบบโจมตีเราได้แน่ๆเลย เจี๊ยบมาลูกเจี๊ยบ อ่ะละว่าแต่ ฮึบทางไหนทางนี้ใช่ไหมยังไง stamina ลด ฮึบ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  แล้วก็หมด อ่า เออแล้วครับกลับมาบ้านกลับมาบ้านก่อนกลับมาบ้านก่อนแล้วครับแล้วก็เอา เจ้าสลิมสแลมสลิม สลัมสแลม อะไรนะถ้าในเกมมันคืออะไรนะ เกมแบบเกม อาร์ พี จี อ่ะเกมเขาเรียกว่าเกมอะไรเกมภาษาใช่ไหม มันคือตัวอะไรนะ เอ่อกระโดดนี้ยังไงวะ จะดูยัง ไม่อยากไม่อยากจะดูพวกเองเอออย่างนี้ แล้วก็ให้อาหารสิครับ ใช่ไหมมันกินไหม ให้อาหารไปเอาไปเอาไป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  กินกันใหญ่เลยครับ อ่ะโอ้โหดูครับ เพียบเลยเพชรเพียบเลยครับ ดูเพชรมาเพชร อืมอืม ได้หมดอะดูได้หมดอะดูโดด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  แล้วก็คืนไป ก็คืนไปเฮ้ยมีกระเด็นออกนอกด้วยเหรอ มีแตกด้วยเหรอ วันนี้ มีหลุดมาข้างนอกด้วยเหรอเฮ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอ นี่ไปไหน นี่ แล้วก็ โอเค เราเอา ของเป็นแลกครับเป็นแลกครับมาเลยจ้าเอาละ หาเงินก่อน โอ้เงินเพียบ ย่าสวยงาม ไป ไปสร้างต้นไม้ก่อนอยากอยากได้ต้นไม้ตอนนี้ ผมอยากได้ garden ครับ มาดูกัน จะเป็นยังไง ปลูก garden เอ๊ะเดี๋ยวก่อน มันเป็นต้นผลไม้ใช่ไหม นะ มันต้องไปปลูกใกล้ๆตรงนี้สิ เออ ใช่ไหมไหนก็ต้องอยู่ใกล้กัน เอ๊ะ ดีไหม หรือจะเอาพงสัตว์เลี้ยงตรงนี้ แล้วก็ปลูกต้นไม้ตรงนู้น ไม่ดีไม่ดี อยู่ใกล้กันนี่แหละ จะได้ไม่ต้องเดินไกล ปลูก ยังไง แล้วยังไงต่อ ต้องเอาผลไม้ใส่เหรอ อ่ะ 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 ลอง เอา ก็ยังไง รอ เหรอ ดี <laughs> อุ้ย อะไรไม่รู้ อ่ะ ไปกิน ไปกิน เอาละ เอาละ ยังไงต่อนี่ รอ รอเหรอ ยังไงนี่ อะไรวะ ยังไงเนาะ อืม จะต้องมีพวกนี้อีกเหรอ โอ้มีต้องมีอะไรอะ ดิน ก็ปูดิน อ๋อนี่ไง อ๋อ ใส่แครอทก็ไปปลูกแครอท โหด ใจเย็นแท้ ยังไม่โต ใจเย็น <laughs> เอาละ คลิปนี้มันจะยาวละ เดี๋ยวผมว่า ต้องขอตัดคลิปเท่านี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปครับ ไม่รู้กี่นาทีแล้วด้วย ไม่ได้ดูเวลา เอาละครับผม เป็นยังไงคลิปนี้ก็เป็นคลิปเริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปก็อาจจะไม่ได้มีแบบว่ามาดูว่าทำอะไรไปทำอะไรแบบ เป็น step step นะ ผมก็คงจะเล่นเล่นไปเรื่อยๆ สร้างไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะมีความคืบหน้าอะไรบ้างนะครับ อืม โอเค จากนั้นคลิปนี้ ขึ้นที่สูงดีกว่าสูงที่สูง ขึ้นบ้านได้ไหมบนบ้าน ฮึบ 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 ไม่ได้สวยเดี๋ยวจะได้ ขึ้นก้อนหินได้ไหม เออ ได้ได้ได้ เอาละ ตรงนี้แหละ โอ้ดูท้องฟ้าสิ ป๊าด นั่นอะไรนะ อาจารย์เหรอ เพิ่มเลยครับ เอาละ คลิปนี้ก็ มาเริ่มต้นกันว่านี่นะ ผมเล่นเกมนี้นะตอนนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เวลาในเกมก็สองทุ่มครึ่งแล้วนะ เดี๋ยวยังไง คลิปหน้าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะเล่นไปคืบหน้าขนาดไหนนะครับ คลิปนี้นะครับก็ใคร ใจดีก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะขอบคุณมากครับ ต้องลากันจริงๆแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะยาวไปสักหน่อยหนึ่งครับ ไม่รู้ยาวหรือสั้นที่บอกไม่ได้ดูเวลา <laughs> โอเคครับ จากนั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ส่วนคลิปนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ